Gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi.
อร่อยกันไหมเนี่ย เงียบเชียว รู้สึกว่าจะเงียบๆไปหน่อยนะ
อร่อยมากค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาทักทายเพื่อนๆค่ะ ที่นี่ค่ะ บ้านครูนุ้ยค่ะ บรรยากาศเดิมๆที่เราเคยมาสัมผัสกันเป็นประจำนะคะ แต่วันนี้เรามาอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็คือเรามาร่วมกิจกรรมทำบุญค่ะทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะที่บ้านน้องเขาก็เลยมีกิจกรรม เราก็เลยมาร่วมกิจกรรมนะคะ ที่บ้านนี้นะคะค่ะ บ้านน้องหนุ้ยค่ะ อันนี้เป็นของมีชื่อของจระเข้นะคะ ขนมถ้วยตำบลจระเข้ค่ะอำเภออู่ทองเป็นโอท็อปนะคะ
ค่ะ คณะของเรากลุ่ม Kru Young Happy นะคะ ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน
เงียบกันแต่เช้า
นั่งตอนนี้จะเริ่ม
ค่ะ ตอนนี้อาหารคาวหวานก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็เริ่มลำเลียงผลงานของเราค่ะ ค่ะ ตอนนี้อาหารของเราทั้งคาวทั้งหวานและผลไม้ก็พร้อมแล้วนะคะ อาหารพร้อม คนพร้อม ต่อไปนี้เราก็จะร่วมกิจกรรมต่อไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้พระสงฆ์ก็เข้ามาในบ้านคุณนุ้ยแล้วนะคะ มาพร้อมกับสายฝนค่ะ ฝนตกมาตลอดเลยนะคะ วันนี้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาร่วมทำบุญรับพรพระด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ
Saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi āni namāmi sirasā ahaṃ tesaṃ taṃ
อากาศมันชุ่มฉ่ำ เจี๊ยบโผล่หน้า
Saparivārāni paṭiggaṇhantu amhākaṃ dīgharattaṃ.
ติ จุโธ อเปตวิญญาโณ นิรัตถังวะ กะลิงคะลัง สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวะ
ให้อยู่ได้ 100 ปีนะ
แค่นี้ความจำก็เสื่อมไปเยอะแล้ว
เออ ทุกวันนี้ก็เสื่อมเหมือนกันเนี่ย
อร่อยกันไหมเนี่ย เงียบเชียว รู้สึกว่าจะเงียบๆ ไปหน่อยนะ อร่อยมากค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นพิธีการทางสงฆ์แล้วนะคะ ก็คณะของเราก็เลยมาต่อเชื่อมนะคะ โดยการมาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ วันนี้เรามาทำบุญร่วมกันที่บ้านของครูนุ้ยนะคะ ค่ะ เสร็จสิ้นแล้ว เพื่อนๆ ค่ะ มาทานอาหารพร้อมๆ กันเลยนะคะ กับอาหารอร่อยๆ ค่ะ ที่นี่ค่ะ บ้านครูนุ้ยค่ะ
คุณครูขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดถูกใจกดติดตาม เพื่อจะได้เจอกันในคลิปใหม่ๆ นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ